สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะว่างๆนะครับ ก็จะมาเปิดยันนะครับสำหรับ rate up นะที่ต้อนรับเจ้าตัว เอส อาร์ ตัวใหม่นะครับ ก็มันอัปเดตมาตั้งแต่วันพุธแล้วนะครับ ก็พอดีผมไม่ค่อยว่างนะ ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ทำอัปเดตไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็วันนี้นะวันบ่ายๆชิวๆนะครับ ก็จะมาจัดเปิดยันนะครับสำหรับ ตัว raid ต้อนรับ เอส อาร์ ตัวใหม่นะครับ ก็ เอส อาร์ ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ skill ของมันจะเป็นในส่วนของ sup นะครับ ก็ ถามว่าโดดเด่นไหมเฉยๆนะครับ ไม่ได้โดดเด่นหรือไม่ได้ว้าวนะครับ มันไม่เหมือนอีกานะครับอืมเพราะว่าอีกาเนี่ยน่าจะเป็น เอส อาร์ ตัวใหม่นะ ในยุคหลังๆเนี่ยที่ skill แม่งเกรียนจัดแม่งกวนส้นตีนจัดนะครับไอ้เหี้ยคุณอีกาเนี่ยไอ้เหี้ยเลือดฟ้าได้แม่งอย่างเกรียนนะครับน่ารำคาญชิบหาย <laughs> นะก็สำหรับตัว เอส อาร์ ตัวนี้ก็น่าจะเอามานอนคลังนะอืมหรือไม่ก็อาจจะเป็นทีม content นะครับ แต่ถามว่ามันจะเป็น meta ไหมผมว่าเฉยๆนะครับสำหรับตัว เอส อาร์ ตัวนี้นะครับ มันก็ต้องรอดูนะครับ ถ้าเกิดในอนาคตมี เอส อาร์ เอส พี หรือมีตัวที่เข้ามาเล่นใน combo ได้เนี่ย ก็อาจจะ อาจจะมานะครับ แต่ผมว่าอาจจะมายากเหมือนกันนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับ raid นี้นะครับ เดี๋ยวบอกเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ raid นี้นะครับ ใครที่ มียันน้อยนะครับ หรือใครที่ ต้องการที่จะรอพ่องู เอส พี นะครับ ไม่ต้องเปิดนะครับ ยิ่งคนมียันน้อยๆเนี่ย ยิ่งมึงไม่ต้องเปิดเลยนะครับ เพราะว่าทำไมนะครับ เพราะว่าพ่องู เอส พี เนี่ย น่าจะเข้ามากลางๆเดือนนะครับ เดือนหน้านะครับ ซึ่ง ถามว่าไอ้เหี้ยมึงเปิด มึงเปิด raid ไอ้ raid เอส อาร์ ตัวใหม่เนี่ย กับ raid พ่องู เอส พี เนี่ย ไอ้สัตว์ มึงไม่ต้องคิดเลยนะเว้ย พ่องู เอส พี number one ไอ้เหี้ย คือแบบ น่าจะได้ดูกันหมดแล้วมั้งสำหรับไอ้ วิดีโอที่มันเปิดตัวที่แบบว่ามีไทชะ มีโอนิ มีอีบา มีเนี่ย ที่แม่งมันแบบรวมหัวกันไปอัดกับพ่องูอ่ะ คือแบบ เฮียดูแล้วแบบไอสัตว์ขนลุกอะแบบ ไอสัตว์พ่องูนี้แม่งมันอย่างสุดอะเออ <laughs> นะครับโอเคแล้วก็สำหรับ วันนี้ผมจะมาเปิดเอาในส่วนของดารุมะดำเฉยๆนะครับ เพราะว่าต้องการเตรียมดารุมะดำเอาไว้ให้กับพ่องู เอส พี นะครับ ก็ตอนนี้เก็บได้อยู่ แปด ตัวแล้วมั้ง ถ้าเกิดรวมตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ เก้า นะครับ ก็ รีวิวคร่าวๆสำหรับพวกร้านค้าในนี้นะครับ ก็ ที่น่าซื้อที่สุดก็มีแค่ดารุมะดำนะครับ ส่วนพวกสกง skin อะไรพวกนี้ผมเฉยๆนะครับ นะอะไรพวกนี้ผมว่าผมเฉยๆนะครับ ถามว่าไอ้พวกนี้ซื้อได้ไหมมันเป็น skin แบบ เฉยๆอะเออซื้อไปก็ได้แต้มคอร์สนะครับ ไม่ได้แบบว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ ใครที่อยากจะซื้ออย่างอื่นนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนตัวเลยนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยดารุมะดำเปิดเอาดารุมะดำพอนะครับ ที่เหลือก็ปล่อยแม่ง <laughs> เพราะมันไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็วันนี้มาขำๆชิวๆสักสี่สิบใบละกันนะครับ จัดไป ขอแบบ สี่สิบใบเรทสามทับสาม แล้วก็ได้ไอเหรียญไปซื้อเดลุมาดำนะครับ พอแค่นั้นแหละเรทนี้ไม่หวังอะไรมาก ไม่หวังก็ผิดหวังไอ้สัตว์เอ้ยขอตัวนึงอะเอ้ย ให้ถ่าย กูให้ถ่าย ไอ้เหี้ย ขึ้นหน้าโหลดเนี่ย ไอ้สัตว์ มีอยู่สองตัว อาชูล่าไทชะ คุณว่าตัวอะไร กูว่าไทชะ อะ สิบเอ็ดเมก เอ้ย สิบเอ็ดเมก อาจจะอาชูล่าหรือเปล่าวะ เฮ้ย หรือว่ามันเปลี่ยนเจนใหม่แล้ววะเอ้ย มิชิเงะ อืม อ่า ก็
腹ペコの民よ、
ก็ อื
我が輩についてくるトラ。
ม ก็โอเค เออ อีกา โอเค จัดไปนะครับ เกือบดีนะ แต่มิชิเงะมันไม่จำเป็นต้องมีสองตัว ตัวเดียวก็พอแล้วอะ อีกตัวไปเพื่อน
言ったはず、賑やかな場所は嫌いだって。
อ๋อ ไม่คาดหวังเยอะ เราก็จะไม่ผิดหวัง ไอ้เหี้ยรอบนี้เกลือแดก อีก เปิดอีก สิบ สิบสี่ใบ สิบสี่ใบ ขอเอสอาร์มาย่อยอ่ะ สักตัวสองตัว ไม่งั้นก็ชิโรนุยอ่ะ อยากได้ชิโรนุยสองตัวนะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกทีมตีแจมผมนี่ ผมว่าผมต้องมีชิโรนุยที่เป็นพูดวาลีกับชิโรนุยที่มันเป็นนกฟ้าสองตัว โอ้ไอ้เหี้ย กูจะบ้า โอเคนะครับ เดี๋ยวเปิดอีกสี่ใบนะ เอ้ย โอ้โห เกือบแล้วมึง เกือบเปิดสิบใบ ไอ้สัส เอาหน่อยเว้ย โอ้โห แม่งเกลือแดกจัด ไป ตัวสุดท้าย สองทับสามก็ยังดี เพื่อน จะทำให้ผิดหวัง <laughs> โอเคนะครับ ก็ผมมาเปิดแรกมาเอดารุมะดำเฉยๆนะครับ สำหรับตัวเลทนี้นะ ก็ เลทนี้นะครับ ถามว่าน่าเปิดไหม ไม่ ไม่มีความน่าเปิดอะไรเลยนะครับ ผมอยากจะมาเปิดเก็บสะสมแบบเอดารุมะดำเตรียมนะครับ เตรียม สำหรับพ่องูเอสพีนะครับ เราต้องเตรียมพร้อมนะครับ พอพ่องูเอสพีมาแล้วก็อัดมะดำให้มันเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ไม่มีสาระอะไรนะครับ พอดีว่างๆเลยอยากจะมาเปิดยันเอาดารุมะดำเฉยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายไปละ